มาสัก 5-6 โมง
สบายดี สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว มาพ้อกับหนูอีกแล้ว อยู่งานเจดีย์คือเก่าจ้า แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมายามมื้อเว็นเด้อจ้า เพราะว่ามายามมื้อคืนแออัดคัก ย่างบ่ไหว มื้อนี้ก็เลยออกมาแต่เว็น นี่ก็เป็นเวลาบ่าย 3 แต่คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ แล้วล่ะ ร้านค้าเพิ่นก็ยังตั้งบ่ทันได้เบิดอยู่ดอกจ้า เพราะว่ายังบ่ทันปิดถนนดี เพิ่นกำลังเริ่มทยอยปิดถนน แม่ค้าเพิ่นก็สิเริ่มมาวางของ มาตั้งของขาย แต่ถ้าผู้ใดสิย่างมาซื้อของกินหรือว่าซื้อเสื้อผ้า ซื้อของใช้ แนะนำมาช่วงประมาณ 4 โมง 5 โมงแลง น่าสิกำลังดีอยู่ เพราะว่าคนยังบ่หลาย แต่ถ้ามาช่วง 6 โมงไปทุ่มหนึ่งนี่ก็คือซื้อหยังบ่ได้เลย ย่างเบียดกันว่าซั้น กว่าจะซื้อของได้แต่ละชิ้นนี่รอประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมง เพราะว่าต่อคิวกันโดนโดน เทิงย่างยากเบียดกัน บรรยากาศยามมื้อเว็นก็สิประมาณนี้ คนบ่ค่อยหลายก็ย่างชิลๆ สบาย ของกินก็มีหลาย อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาตั้งแล้ว เป็นตาแซ่บเนาะ ดีแต่มื้อนี้แดดบ่ค่อยแฮงปานใด แดดอ่อนๆ พอดีเดิน พอดีย่างเล่นย่างชมเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อย หนูสะออนตุ๊กตานี่แหม พุ้นน่ะ ตาฮัก ตาฮักเนาะ พุ้น มีน้องเป็ด ของกินหลากหลาย อันนี้ก็เป็นร้านผัดไทย ห่อละ 20 บาท เพิ่นมาตั้งแล้ว ก็สิมีบางส่วนที่มาตั้งนำแหน่ บางส่วนก็บ่ทันได้มา งานนี้ก็เป็นงานใหญ่ใหญ่ เป็นงานประจำปีของชาวจังหวัดสมุทรปราการเพิ่น มีทุกปีทุกปี งานมี 12 มื้อ คนก็ย่างแน่นทุก 12 มื้อเด้ เมื่อก่อนถ้าเป็นงานนี้นะ ฝนสิตกซุมื้อซุมื้อ มีปีนี้ล่ะฝนบ่ตก แม่ค้าก็คือสิโอเคเนาะ คนย่างก็คือสิม่วน เพราะว่าฝนบ่ตกแล้วก็บ่ค่อยร้อนหลายปานใด บ่ค่อยแดดแฮง แดดอ่อนๆ มีทุกอย่างอยู่ในงานนี้ แต่ว่าหลายสุดก็คือร้านปาโป่งติ บิงโก อิหยังจั่งซี้ หลายหลาย ของกินก็หลาย อิหยังก็หลายคือกันล่ะวะ หลายซุอย่างหั้นล่ะ หนูย่าง 3 มื้อแล้ว มื้อนี้มื้อที่ 3 ยังย่างบ่อ้อมงานอยู่ ขนาดว่าย่าง ตั้งใจย่างอีหลีว่าสิย่างให้อ้อมงานทั่วงาน แต่ว่าหนูมายามมื้อคืนน่ะก็คือย่างได้แค่แป๊บเดียว บ่ไหว เบียดกันคักโพด หายใจบ่ออก ถ้ามาเวลานี้ก็โอเคอยู่ สิแม่นสิซื้อหยังก็ได้ เบิ่งหนูมาเห็นปลานี่แหม สะออนคัก งามงาม พุ้นมีแต่โตอ้วนๆ สีส้มๆ แหม ตาฮักแท้น่ะ สะออนปลาหลาย ปลาอิหยังสวยงามแท้เนาะ สีสันแบบสวยสวย มีหลายสี แต่ว่าหนูมักสีส้มเนี่ย เนี่ย ไปๆ เดี๋ยวพาย่างชมบรรยากาศต่อจ้า
กะละแม กะละแม กะละแมแม่เกดเจ้าดัง คนรอเต็ม ด้านนี้เป็นขนมปังเวอร์ คิวยาวมาก โคตรคั่ว เอา 100
ด้านนี้เลยค่ะ หมูยอแท้ 100% ของฝากจากอุบล ทำกันสดๆ ใหม่ๆ ไม้ละ 10 บาท เชิญด้านนี้เลยค่ะ หมูยอแท้
เอาเกาลัดไหม
ชาวบ้านได้ยินปะ เฮ้ย มันต้องพูด เนี่ย ในร้านนี้
เอ้า <laughs> เจอกันอีกรอบ <laughs> ได้อะไรบ้างแล้ว <laughs> รอกลับทีเดียวเลย
เยอะโหคนเยอะนะ
ใช่ ขนาดว่ามา ขนาดว่าออกมาเร็วแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ เนี่ยทีแรกบอกกับเขาว่าจะออก
ที่จริง บ่าย 3น่าจะกำลังดี
รวมกันนะ ปูเปิดไข่ปู แซลมอนคนชอบ แซลมอน ปลาแซลมอน เราก็กินไม่ค่อยได้หรอก บางที
ปาดหอยแครง
แล้วก็พี่อะไรนะ ใครบอกมาเมื่อกี้ กิโลคะโลนึง
ปาดขนม
ครับพี่ครับพี่ครับระวังเที่ยวใกล้นะครับพี่เที่ยวใกล้นะครับ ร้อนร้อนเลย
ปาดไก่
ใจและหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะ เรื่องของความอร่อยต้องพิสูจน์ ราชานกกระทาหางเหลืองสุโขทัยมาให้ท่านได้ลอง มาให้ท่าน
น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานชื่นใจ 10 บาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานชื่นใจ 10 บาทครับ น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวานชื่นใจ 10 บาทครับ แม่หนู ไม้ละ 10 บาทเชิญด้านนี้เลยค่ะ หมูยอแท้ 100%ของฝากจากอุบลทำกันสดๆใหม่ๆไม้ละ 10 บาท
นี่
ป๊าด ว่าแม่นว่าคนสิบ่หลาย คนเริ่มย่างหลายอีกแล้วพี่ๆ 5 โมงแลง คนเริ่มแน่นแล้ว ไปแล้วจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ